ครับเคยิ่งเจริญเครดิตครับ เอารอก daiwa sportline ตัวรหัส จี เอส เบอร์ สามพัน มาให้นะนะที่หา รอกที่ มีความทนทานนะครับ อ่าแล้วก็ นี่ครับ ความทนทานและมีสภาพที่สวยๆ อ่าตัวนี้ก็มีริ้วรอยบ้างนะครับที่ spool ข้างบน นี่ครับเป็นรอยคราบน้ำแต่ไม่ได้ลึกอะไรนะครับเป็นคราบน้ำเฉยๆครับ
ไม่มาตรงนี้มาตรงนี้มาตรงนี้
ข้างล่างก็ ไม่ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ครับอ่า ตัวนี้เป็น ตัว จี เอส ตัวนี้จะเป็นแกนใหญ่สองชั้นนะครับนี่
น้องตกต้นไม้
แกนใหญ่สองชั้น
อุ้ย
ผม
อะไรอ่ะ
ดึงออกมาก็ได้ผมดึงออกมาแล้วมันใส่ยากนิดนึงก็อ่านี่ครับแกนใหญ่สองชั้นแกนยังสวยๆใสๆเหลี่ยมยังคมชัดนะครับ ตัวเฟือง ตัวเกลียว อ่านี่ครับใสๆไม่มี ยังไม่รูดนะครับ อ่าเดี๋ยวผมใส่กลับก่อนมันผมมองในกล้องมันมองไม่ค่อยเห็น อืม อืม อ่า แบบ เบรกนี่หนึบหนึบเลยนะครับตัวนี้ อ่าไม่มีกระเด้าไม่มีกระด้างครับเบรกเขา เบรกหนักมากครับ งัดกับกระเบน นี่ กระเบนอุบทรายนี่กระเบนนี่ เปิดหมดแล้วครับ แข็งมากครับเบรก ไม่ได้แข็งนะครับคือมันแน่นมาก ผมเกร็งมือ นี่ เสียงมีใช้ได้ครับเสียงดังดีหน้ารอกดีแข็งแรงดีครับ อืม อ่านี่ครับหน้ารอกดีดีเด้งๆเลยนะครับนี่ อ่ามาดูไฮไลท์หมุนเป็นยังไงอ่านี่ หมุน ลื่นๆครับนุ่มๆลื่นๆเงียบๆอย่างนี้ครับ ไม่มีเฟือไม่มีสากนะครับเสียงสากไม่มีเปิด นี่ครับ
ตกใจโคตรปลอมอ่ะ
ครับกันกลับใช้ได้ทุกล็อกนะครับเดินหน้าตัวนี้ไม่มีเสียงแล้วนะครับนี่ ครับ ก็สภาพตัวนี้แขน แขนยังถือว่าสวยนะครับน็อตหมุน น็อตหมุนทำงานดีครับ ตัวกดพับแขนไม่ติดไม่ตายนะครับไม่ฝืดนะครับดีดแล้วล็อกอัตโนมัติ ตัวเบรก ตัวกันกลับ นี่กันกลับ ปกตินะครับไม่ไม่ฝืดนะครับ Roller roller หมุนทำงานนะครับ roller นี่
อะไรอ่ะ
roller หมุนนะครับนี่อ่า โอเค มีตัวไหนอีก อ่านี่ครับ ก็เดินหน้าถอยหลังได้ปกติ อ่าเดินหน้าถอยหลังปกติ อ่า ผมพยายามจะให้นานาเห็นภาพเลยนะครับเพราะว่าผม หาอธิบายให้ให้ให้เห็นเลยว่าอ่า รอกสภาพอย่างนี้นะครับไม่ไม่ต้องเอาไปซ่อมแล้วนะครับเอาไปก็ใส่เอ็นใช้งานได้เลยอ่า
เดี๋ยว
นะ ก็ทนทนฟังกันนิดนึงอ่านี่ครับ อ่าหมุนโอเค
อันนี้เหมือนไข่ไข่ไข่ดาวเลยอะ
ตัวนี้ก็ฝากไว้ครับกับตัว รอก
ไข่หอยดาว
คือขนาดเบอร์ขนาดนี้เหมาะกับการตกหน้าดินและไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไปนะครับเอาไว้สู้กับสัตว์ประหลาดใต้น้ำได้สบายๆเลยครับ กับตัวนี้ครับจี
อ๋อไม่
เอสสามพัน นะครับรหัส จี เอส แกนใหญ่สองชั้นครับของ
จริง
Daiwa ครับฝากไว้ครับอีก หนึ่งตัว สนใจ inbox มาครับ